จาก Toolsaholic นะครับ ลิงก์ของร้านผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment ราคาถ้ามีจะใส่ไว้ให้ แต่ถ้าไม่มีพี่ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ในลิงก์กันเองนะครับ นี่คือไขควงเซตนะครับจากแบรนด์ Vessel นะครับ ซึ่ง Vessel เองก็เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่น ซีรีส์คือ Whisky Color Line นะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงใช้ชื่อนี้อ่ะ อันนี้จะเป็นเซตน่าจะเป็นของเจ้าของบริษัทแหละที่เขาใช้เองนะครับ แต่ก็น่าจะมีจำหน่ายด้วยนะครับ 7 pieces set นะครับ โมเดลคือ 6607 Whisky Color Line นะครับ Extra Super Strength Fully Hardened นะครับ Magnetic Blade นะครับก็คือมีแม่เหล็กด้วยนะครับ แล้วก็แข็งมากด้วยนะครับ เป็น Vessel Made in Japan ทำในญี่ปุ่นนะครับ Whiskey Color นะครับ ก็คือเป็นสีของด้ามนี้เอง เขาจะใช้วัสดุประเภทเรซินชนิดพิเศษนะครับ หรือวัสดุพลาสติกที่มีความทนทานชนิดพิเศษ ผลิตออกมาแล้วก็จะเป็นสีออกเหลืองๆทองๆ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้นี่มันคือ Ultem หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็มาดูกันเลยแล้วกันนะ มาดูกัน ผมแกะออกมาให้ดู โอเคนะครับ ไขควงทั้งหมดจะมี 7 ชิ้นด้วยกันนะครับ โดยประกอบไปด้วยตัวเล็ก stubby อ้วนเตี้ยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไขควงที่มีความยาวของคอ หรือว่าตัวหัวเนี่ยไม่ยาว แล้วก็ด้ามที่ไม่ได้ยาว อันนี้ก็คือใช้งานในระยะที่ไม่ไกลนะครับ ใช้ขันอะไรที่แบบไม่ต้องการระยะใช้ระยะไกลนะครับทำให้การ control ทำได้ง่ายนะครับ แต่ระยะการทำงานเขาจะน้อยลงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวแล้วกัน แล้วก็จะมี flat head Phillips นะครับ ขนาดเล็กๆ ผอมๆ ขนาดไซส์กลาง แล้วก็ขนาดคู่นี้ก็จะเป็นตัวไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเดี๋ยวจะไล่ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลย โอเคครับผม ตัวเล็กนี้นะครับก็จะเป็นไขควงไซส์อ้วนเตี้ยนะครับ จะเรียกว่า stubby หรือว่าเป็นขนาด compact เล็ก ๆ ก็ได้ โดยหัวของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นแฟลตนะครับ หัวแบนนั่นเองนะ จะเป็นซ็อกเก็ตแบนๆแบบนี้ หัวน่าจะเป็นหัวที่ใช้งานค่อนข้างที่จะหนักหน่วงได้นะครับ โดยเขาจะใช้วัสดุน่าจะเป็นโครเมียมวานาเดียม steel นะครับ ก็จะอุดมไปด้วยการต้านการกัดกร่อนการทนสนิมนะครับ แล้วมีความแข็งทนการสึกหรอได้เยอะนะครับ เหลี่ยมคมของการเจียผลิตออกมาทำออกมาได้ชัดเจน แล้วก็ปราณีตมากๆเลยนะครับ คุณภาพดีมาก ส่วนของด้ามเป็นตัวชูโรงและเป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้คือเขาเรียกว่าวิสกี้ซีรีส์วิสกี้ก็คือเหล้าบรันดี หรือว่าเหล้าแบบเหล้าเหลืองนะครับ มันจะมีสีแบบเหลืองๆแบบเนี้ย โดยเขาจะใช้วัสดุที่เป็นเรซินหรือพลาสติกนะครับ วัสดุสังเคราะห์ที่มีความใสเหลืองอำพันซึ่งก็ทำให้ดูเด่นแล้วก็สวยมากนะครับ บอกไว้เลยชัดเจนว่าเป็น Product of Japan คือทำในญี่ปุ่นโดยบริษัท Vessels นะครับ ซีรีส์คือ 6500 6-38 นะครับ Magnetic CR-V Hardened นะครับ ก็คือชุบแข็งแล้วก็จะมีโครเมียมก็คือ CR V คือวานาเดียม โครเมียมเติมให้ทนการกัดกร่อนทนสนิมนะครับ แล้วมีความแข็ง ส่วนวานาเดียมทนการเสียดสี มีความทนทาน อ่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็น Magnetic ด้วยก็คือรองรับแม่เหล็กด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอที่มีร่องเป็นร่องสีดำนะทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็จับ control บิดหมุนออกแรงบิด control ได้ง่ายคอตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วร่องตรงนี้ก็จะเป็นร่องกิ่วๆ โอเค เราลองมาดูกันว่าตัวนี้เขาบอกว่ารองรับแม่เหล็กด้วยนะ มันมีแม่เหล็กด้วย ลองดูว่ามันแตะกับเหล็กแล้วมันจะติดไหมนะครับ ลองดู มีแม่เหล็กนิดนึงนะครับ สามารถที่จะดูดหัวสกรูหัวแม็กอะไรพวกนี้ได้นะผมจะเอาเศษลูกแม็กแล้วกันมาดูนะครับว่ามันติดนี่นะครับ เศษแม็กที่มีมันเป็นเหล็กอะเนาะมันก็ติดได้นะครับ ถ้าเป็นหัวสกรูพวกนี้ก็ใช้ขันไขได้ด้วยนะครับ นี่คือเจ้าตัวเล็ก เดี๋ยวไปดูไซส์ใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่ง เจ้า 2 ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะขนาด compact หน่อยนะครับ โดยซีรีส์ของเขาก็จะเป็น 6400 นะครับ ก็จะมีความยาวมากขึ้นกว่าเจ้า 6500 ตะกี้นะครับ ที่ผมเอามาโชว์ให้ดู แล้วตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็น P1-75 ส่วนตัวนี้จะเป็น 4-75 นะครับ CA ไอ CR คือโครเมียม VA Vanadium นะครับ ก็ Vanadium Alloy นะ Hardened Magnetic Blade เหมือนกัน ก็คือมีแม่เหล็กเหมือนกัน ความต่างกันของเจ้า 2 ตัวนี้ก็คือตัวหนึ่งจะเป็น Phillips น่าจะเป็น P1 หรือ PH1 นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น flat หรือ socket ธรรมดาเหลี่ยมๆนะครับ คอเขาจะเป็นคอเหลี่ยมนะ เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับทำให้เวลาใช้งานคือออกแรงบิดนะครับ ได้สะดวก แล้วก็ตัวของคอเนี่ยก็จะมีการทำ finishing เป็นโครเมียมมานะ ป้องกันการกัดกร่อนทนสนิม ด้ามก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองอำพันเหมือนกัน สวยมากเลยนะ จะไม่เป็น full tang นะ ก็คือแกนมันจะยื่นเข้ามาแค่ประมาณ 1 ใน 3 ของความยาวด้ามทั้งหมด ใช้ตอกกระแทกไม่ได้นะครับ ไม่แนะนำแต่ว่าก็ตัวด้ามก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะคือสี่เหลี่ยมแทน ในขณะที่เจ้าตัว 6500 เนี่ยจะเป็น 6 แฉก6เหลี่ยมนะ แต่ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม เพราะว่าด้ามมันผอม ก็ใช้งานขันไขอะไรที่ไม่ได้หนักหน่วงมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการระยะเอื้อมที่เยอะเกินไปนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ มาในเซ็ตเขาเลย เดี๋ยวไปดูที่ใหญ่ขึ้นไปอีกครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ของเขาคือ 6000 นะครับ 6600 โทษที 6600 นะครับ6-100 กับ P2-100 นะครับ ต่างกันตรงที่ตัวนี้จะเป็น flat นะครับ socket ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Phillips นะครับ ตัวนี้เป็น Phillips P2 นะครับ 100 ก็คือความยาว 100 มม นะครับ ที่คอประมาณ 4 นิ้ว เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่ามัน 4 นิ้วจริงป่ะนะ น่าจะราวๆ 4 นิ้วนะครับ เนี่ยประมาณ 4 นิ้วหรือว่า 100 มนะ100 มม 10 เซนติเมตรโดยประมาณก็คือเป็นชื่อความยาวก็จะบอกว่าเป็น P2 ก็คือเป็นชื่อหัว 100 คือความยาว 100 มม หรือว่า 4 นิ้วนะครับ ญี่ปุ่นจะใช้ระบบเมตริกส์นะครับ ก็คือเป็นมิลลิเมตร เป็นเซนติเมตร กิโลเมตร กิโลกรัมเหมือนไทยนี่แหละนะครับ ถ้าเป็นอเมริกันจะเป็น Imperial ก็คือเป็นนิ้ว เป็นปอนด์เป็น miles นะครับ เป็นออนซ์อะไรพวกนี้นะครับ หัวก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนกัน และมีโครมวานาเดียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้จะเสริมความแข็งแรงด้วยการมี plate ยึดเข้าไปอีกทีนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการใช้งาน แล้วก็จะเห็นว่าบริเวณคอตรงนี้นะครับ เขาจะทำเป็นร่องและเป็นครีบขึ้นมา เพื่อเสริมความแข็งแรงในการบางทีเวลาใช้งานบิดไปเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดการแตกร้าวนะครับ หรือว่าเกิดความเสียหายที่บริเวณคอของอุปกรณ์ เขาก็จะมีการเซาะร่อง เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มครีบเพิ่มความหนา แล้วก็มี plate ยึดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ตัวของคอไฟฉายเนี่ยยึดติดกับตัวด้ามภายในทำให้มีความทนทาน ใช้งานได้ดุเดือดมากขึ้นกว่าตัวเล็กๆนะครับในซีรีส์ที่เป็น 6400 กับ 6500 ที่เล็กกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้ตัวนี้ด้ามเป็น 6 เหลี่ยมแล้วนะครับ 6 แฉก วัสดุก็เดียวกันนะเป็นวิสกี้ซีรีส์ใสๆสลับดำสวยดี เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่สุดกันเลยนะครับผม ใหญ่สุดคือคู่นี้นะครับในเซตนะครับก็จะเป็นVessel Magnetic นะครับ CR-V Hardened เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น 6600 นะ แต่เป็นไซส์ 8-150 กับเป็น P3-150 นะครับ 8-150 ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หัว flat socket แบนๆ เป็นหัวสี่เหลี่ยม แล้วก็มีการ reinforce ตรงคอแบบครีบนะครับ แล้วก็ร่องรวมถึง plate โลหะตรงนี้ด้วยนะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัววัสดุ แล้วก็ตัวด้ามนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น P3 นะครับ ซึ่งก็จะใหญ่ใช้กับงานที่ต้องการระยะที่ไกลนะครับ ความยาวของคอ 150 มม หรือ 15 เซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณกี่นิ้วอ่ะ เดี๋ยวลองวัดดู น่าจะ10 นิ้วได้ไหมไม่ถึง 6 นิ้ว 6 นิ้วกว่านะครับ105 155 จริงๆนะถ้าวัดจริงๆนะครับ ก็ยาวขึ้นนะ เพิ่มระยะในการเอื้อมเข้าถึง อย่างเช่นช่างเครื่องซ่อมเครื่องจักรอะไรพวกนี้ก็ต้องการระยะที่ไกลขึ้นนะครับในการใช้งานรวมถึงแรงบิดที่เยอะเพราะว่าด้ามก็ออกแบบมาเป็นร่องที่ลึกสันที่สูงนะครับ ก็ป้องกันการหักแตกนะครับ ใช้งานไปก็สามารถจะ control ที่คอตรงนี้ได้นะครับ หรือจะการบิดตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับ มีทั้งตรงนี้บิดทั้งตรงนี้แล้วรวมถึงบิดที่ก้นตรงนี้นะครับ ท้ายก็เป็นท้ายสี amber หรืออัมพันวิสกี้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เป็น full tang นะครับ เป็น half tang เป็นอะไรแบบนี้นะครับ ก็แต่ก็ทนการกระแทกมากแล้ว ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิสกี้ซีรีส์จาก Vessel นะครับ ผลิตในญี่ปุ่นเป็น magnetic แล้ว chrome hardening ด้วยนะครับโครเมียมวานาเดียม มาเรียงกันให้ดูนะครับ จากตัวใหญ่สุดนะคู่ใหญ่สุดก็จะเป็นเจ้าคู่นี้นะครับซีรีส์6,000 ถัดมาอีกก็จะเป็นตัวเล็กลงมานะครับ คู่นี้นะครับ ก็จะเป็นขนาดย่อลงมาอีก แล้วก็จะเป็นขนาดย่อลงไปอีกก็คือคู่นี้นะครับ มีแม่เหล็กมันดูดติดกันนะมันดูดติดกันโอเค น่าใช้มากๆเลยนะครับผมจะเรียงยังไงให้มันน่าดูดีวะ <coughs> เรียงแบบนี้แล้วกันจากบนลงล่างดีไหม Vessels นะครับ ของดีจากญี่ปุ่น ไอตัวอ้วนนี้ไว้นี่นะ นี่ครับอยู่ตรงนี้แล้วกัน ติ้ง ครับผม สวยๆกรุบกริบนะครับ คือซื้อสะสมก็สวยนะ หรือว่าจะซื้อใช้งานก็ดี เพราะว่า Vessel เองผมก็มีไขควงเซตของเขานะครับ เป็นไขควง micro:bit นะครับ เอาไว้ใช้งานกับการขันซ่อมบำรุงของเล็กๆ ขันซ่อมมีดซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่แล้วด้วยนะครับ นี่คือ Vessels Whiskey Series นะครับ Whisky Color Line นะครับ เป็น 7 ชิ้นเซตนะครับ ชื่อรหัสโมเดลเซตคือ 6607 นะครับผม แล้วเจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณ Toolsaholic มาก ๆ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Hand to bye bye ครับ Hebi out.